สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้นะคะ หนึ่งกระจาดอย่างนี้ก็คือหนึ่งชุดนะคะ กระจาดหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิ่งค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ในหนึ่งกระจาดเราตัดให้ประมาณ สี่สิบ สีนะคะ สี่สิบ สี ร้อยยี่สิบห้า กิ่ง สามร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพื้นที่มากนะคะ สามารถสั่งได้ถึงร้อยสีค่ะ สามร้อยกิ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย รับไปแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้สบายมากนะคะ ดอกไม้เราส่งได้ทั่วไทยเลยค่ะ อยู่จังหวัดอะไรเราก็ส่งนะคะ แบบนี้เลย เรามีวิธีปลูกสอนให้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สั่งดอกไม้แล้วนะคะ ทักมาขอวิธีปลูกกันได้นะคะ นี่ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Hello Test Test เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ